สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง One One Do Series วันนี้ก็เดินทางมาถึงตอนจบของเรื่อง Eternal Yesterday กันแล้วนะคะ มาร่วมลุ้นกันว่าโคอิจิจะจางหายไปจากโลกนี้ตลอดกาลหรือเปล่า แล้วมิจังจะสามารถมองเห็นโคอิจิอีกครั้งได้ไหม ไปร่วมลุ้นกับบทสรุปความรักของทั้งคู่กันต่อได้ในเรื่องเลยจ้า แต่ก่อนที่จะไปฟัง spoil ตอนจบกันนั้นก็เช่นเคย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จากความเดิมในตอนที่แล้วมิจังกับโคอิจิที่บังเอิญเจอกับลุงขับรถบรรทุกตัวต้นเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชน มิจังรู้สึกโกรธแค้นมากที่มนุษย์ลุงเป็นสาเหตุทำให้โคอิจิต้องมาเจอกับเรื่องราวบ้าบอคอแตกแบบนี้ พอกลับมาถึงที่บ้านมิจังก็ไข้ขึ้นเนื่องจากมีความเครียดสะสมมากเกินไป โดยมีโคอิจิคอยเฝ้าดูแลไม่จากไปไหนตลอดทั้งคืนจวบจนเช้าวันต่อมามิจังที่อาการดีขึ้นแล้วก็รีบเดินลงมาจากห้องเพื่อมาหาโคอิจิแต่ดันมาเจอกับคุณพ่อของตัวเองที่กำลังจะเตรียมตัวออกไปที่โรงพยาบาลพอดี คุณพ่อถามถึงอาการป่วยของมิจังเล็กน้อย พร้อมกับกำชับให้หยุดเรียนพักผ่อนที่บ้านไปหนึ่งวัน ซึ่งในระหว่างที่คุณพ่อกับมิจังกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น โคอิจิก็ยืนอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย แต่คุณพ่อกลับมองไม่เห็นและรีบเดินออกจากบ้านไปที่โรงพยาบาลทันทีนั่นไงมิจังซุกหนุ่มไว้ค่ะคุณพ่อ หลังจากคุณพ่อออกไปแล้วมิจังก็รีบเข้าไปคุยกับโคอิจิทันที พร้อมถามว่าลงมาทำอะไรกันที่นี่ โคอิจิรีบตอบแบบชิวๆไปว่าเขาเดินลงมาเอาน้ำให้กับมิจัง แต่บังเอิญมาเจอกับคุณพ่อของมิจังซะก่อน เขาเลยต้องตีเนียนหยิบของให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ แหมจ้าไม่มีพิรุธเลยสักนิดมองไม่เห็นเลย จากนั้นมิจังก็กลับไปนอนพักผ่อนที่ห้องต่อ ส่วนโคอิจิก็เดินทางไปโรงเรียนตามปกติ เพราะเขาไม่อยากขาดเรียน กลัวว่าเพื่อนๆจะลืมตัวตนของเขาไปหมดซะก่อน ทำให้มิจังต้องนอนหงอยๆอยู่ที่บ้านอยู่คนเดียว เวลาผ่านไปจนถึงช่วงเวลาเลิกเรียน มิจังกำลังนอนรอโคอิจิมาหาเขาหลังเรียนเสร็จ ก็ได้ยินเสียงกดกิ่งที่หน้าบ้านพอดี มิจังดีใจมากคิดว่าโคอิจิต้องมาหาเขาแล้วแน่ๆ เขาเลยรีบวิ่งออกไปหาด้วยความกระดีกระดาสุดๆ โอ้ยหนูลูกเหมือนไม่ได้เจอกันมาเป็นปีอะนะ แต่ก็ต้อง shot feel สุดๆ พอคนที่มาหานั้นไม่ใช่โคอิจิกลับกลายเป็นซูมิโกะยานทิพย์เจ้าเก่านั่นเองจ้า ซูมิโกะรีบเข้าไปทักทายมิจังพร้อมบอกว่าเธอมีเรื่องอยากจะคุยด้วย เลยถือวิสาสะมาหาที่บ้านแบบนี้ มิจังได้ยินเลยรีบพาซูมิโกะเข้ามาคุยกันในที่บ้านต่อ พอเข้ามาในบ้านแล้วซูมิโกะรีบพูดเข้าประเด็นทันทีว่า ตอนนี้เพื่อนๆในห้องที่สามารถมองเห็นโคอิจิได้นั้นเหลือแค่ประมาณห้าคน ส่วนที่เหลือนั้นคือมองไม่เห็นโคอิจิกันเลย เธอเลยอยากบอกให้มิจังเตรียมใจเอาไว้เพราะเธอคิดว่าเวลาของโคอิจินั้นใกล้หมดแล้วจริงๆ มิจังได้ยินก็ตกใจมาก รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาโคอิจิอย่างรวดเร็ว แต่ก็นั่นแหละจ้าบอกมีผู้ใดรับสายเลยสักคนเดียว มิจังเลยยิ่ง fail หนักมากกว่าเดิม คิดว่าเมื่อเช้านี้เขาไม่น่าปล่อยให้โคอิจิไปโรงเรียนคนเดียวเลยจริงๆ ซูมิโกะที่เห็นท่าทางตึงเครียดของมิจัง เธอก็รู้สึกเห็นใจมาก เลยพูดความจริงให้มิจังฟังว่า เมื่อเช้านี้โคอิจิเดินเข้ามาถามเธอว่าที่จู่ๆมิจังก็ป่วยขึ้นมา เป็นเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับมิจังมากไป เลยทำให้ตัวเขาคอยดูดพลังงานดีๆจากตัวมิจังไปจนหมดใช่ไหม มิจังได้ยินก็โมโหมากรีบปฏิเสธเสียงแข็งว่ามันไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนที่เขาป่วยมันเป็นเพราะความเครียดสะสมไม่ได้เกี่ยวกับโคอิจิเลยสักนิดเดียวซูมิโกะก็เข้าใจดีเธอเชื่อว่าโคอิจิไม่ใช่ปีศาจที่ดูดกินพลังชีวิตของคนอื่นอย่างแน่นอนเธอมาที่นี่ก็เพื่อยืนยันสิ่งนั้นให้มิจังได้รู้ว่ามันไม่ใช่และเธอคิดว่าการที่โคอิจิยังคงสภาพร่างกายเอาไว้ได้เป็นปกติส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะได้รับพลังงานทางอารมณ์ของมิจังที่ปล่อยออกมาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโคอิจิดูดพลังชีวิตของมิจังเขาแค่รับในสิ่งที่มิจังมอบให้ก็เท่านั้นซึ่งถ้าไม่มีมิจังอยู่ใกล้ๆตัวตนของโคอิจิก็จะเลือนหายไปเหมือนกับที่เป็นอยู่ในตอนนี้ยังไงล่ะมิจังได้ยินข้อสันนิษฐานของซูมิโกะก็เริ่มจะเข้าใจแล้วว่าทำไมคนอื่นๆถึงมองไม่เห็นโคอิจิกันเขาเลยรีบออกจากบ้านไปตามหาโคอิจิทันทีมิจังพยายามไปตามหาในสถานที่เกิดเหตุแต่ก็ไม่เห็นโคอิจิเหมือนเดิมขณะนั้นเองที่มีคนโทรเข้ามาพอดีมิจังรีบกดรับสายและรับรู้ได้ในทันทีว่าคนที่โทรมาจะต้องเป็นโคอิจิแน่ๆมิจังพยายามเค้นถามว่าตอนนี้โคอิจิอยู่ที่ไหนโคอิจิก็ใจแข็งไม่ยอมบอกแต่มีหรือที่จะรอดพ้นสัญชาตญาณของเมียเอ้ยของมิจังไปได้เพราะมิจังได้ยินเสียงประกาศจากโรงพยาบาลเข้ามาในโทรศัพท์พอดีเขาเลยมั่นใจว่าตอนนี้โคอิจิจะต้องแอบอยู่ที่โรงพยาบาลของคุณพ่อเขาแน่ๆเขาเลยรีบกดวางสายและมุ่งหน้าไปหาโคอิจิอย่างรวดเร็วพอมาถึงที่โรงพยาบาลมิจังก็เห็นว่าโคอิจิกำลังนั่งหงอยๆอยู่ที่หน้าห้องคลอดเพราะต้องรอคุณแม่เขาคลอดเบบีน้องชายของเขาอยู่มิจังรีบเดินเข้าไปหาและนั่งนิ่งเงียบไม่ยอมพูดจาจนโคอิจิต้องเอ่ยปากบอกออกมาก่อนว่าเขารู้สึกปลอดภัยเมื่อมาอยู่ที่นี่พอได้อยู่ใกล้กับเด็กๆแล้วเขารู้สึกดีขึ้นมากแบบนี้ก็คือเขากำลังดูดพลังงานดีๆจากคนอื่นอยู่ใช่ไหมมิจังได้ยินก็รีบเข้าไปหยิกแก้มโคอิจิหนึ่งกลุ่มพร้อมบอกว่าเด็กโง่อย่าคิดมากเลยนายไม่ใช่ปีศาจแย่ๆแบบนั้นแน่นอนขณะนั้นเองที่มีคุณพยาบาลเข้ามาทักทายมิจังพอดีมิจังเลยพูดจาด้วยเล็กน้อยก่อนที่เธอจะเดินจากไปโดยที่ไม่เห็นโคอิจิอีกเช่นเคยมิจังเลยนั่งนิ่งเงียบไม่ยอมพูดจาเพราะกำลังคิดว่าตอนนี้คนเริ่มจะไม่เห็นโคอิจิกันอีกแล้วทั้งๆที่เขานั่งอยู่ข้างๆกันแท้ๆโคอิจิที่เห็นท่าทางเครียดๆของมิจังเขาเลยรีบเข้าไปออดอ้อนใกล้ๆพร้อมกับเข้าไปขโมยจูบแก้มมิจังหนึ่งฟอดแบบเน้นๆมิจังตกใจมากรีบขยับตัวหนีพร้อมบอกว่าทำมากกว่านี้อีกสิจ๊ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่ามาทำแบบนี้อีกนะเพราะตรงนี้มันที่สาธารณะต้องไปทำกันที่บ้านสิถึงจะดีมากโคอิจิที่แกล้งมิจังได้สำเร็จก็ยิ้มกรุ้มกริ่มออกมาด้วยความชอบใจแต่ในจังหวะนั้นเองที่น้องชายกับน้องสาวสุดที่รักของโคอิจิวิ่งมาหาเขาพอดีโคอิจิตกใจมากคิดไม่ถึงว่าน้องๆยังมองเห็นเขาอยู่เท่านั้นยังไม่พอคุณพ่อของโคอิจิก็มาร่วมวงด้วยพร้อมกับกล่าวทักทายมิจังไปจากนั้นทุกคนก็เตรียมตัวเข้าไปรอคุณแม่ของโคอิจิคลอดเบบีด้วยกันต่อเวลาล่วงเลยผ่านไป จนในที่สุดคุณแม่ของโคอิจิก็คลอด baby ได้จนสำเร็จ คุณพ่อกับคุณแม่ของโคอิจิต่างตื่นเต้นดีใจมาก ที่ baby น้อยออกมาได้อย่างแข็งแรงและน่ารักน่าชังขนาดนี้ คุณแม่รีบขอคุณพยาบาลให้ช่วยส่ง baby ไปให้พี่ชายคนโตอย่างโคอิจิได้ลองอุ้มน้อง พอโคอิจิได้ลองสัมผัสกับ baby น้อยครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากๆ พร้อมกับยิ้มออกมาด้วยความสุขที่น้องของเขาน่ารักน่าฟัดมากๆ มิจังที่ยืนมองอยู่ด้านหลังก็รู้สึกมีความสุขตามไปด้วย ยิ่งได้เห็นครอบครัวของมิจังรักใคร่กันอย่างอบอุ่น ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกสบายใจ ที่โคอิจิได้มีช่วงเวลาดีๆแบบนี้ เขาไม่อยากจะเข้าไปรบกวนช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัว เลยคิดที่จะเดินกลับบ้านไปแบบเงียบๆคนเดียว แต่โคอิจิกลับรีบวิ่งตามมารั้งตัวเอาไว้ได้ซะก่อน พร้อมบอกว่าเขาอยากจะกลับบ้านไปพร้อมกับมิจังด้วย มิจังก็พยายามคัดค้านบอกว่าวันนี้โคอิจิควรอยู่กับครอบครัว แต่โคอิจิไม่ยอมเช่นเดียวกัน เขาอยากอยู่กับโคอิจิมากกว่า เพราะคิดว่าเวลาของเขาใกล้จะหมดแล้ว เลยอยากใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่กับมิจังให้ได้มากที่สุด มิจังเจอสายตาลูกอ้อนของโคอิจิเข้าไปก็ถึงกับใจอ่อน ยอมให้โคอิจิกลับบ้านด้วย พร้อมพูดเบาๆไปว่า วันนี้กลับบ้านไปเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี เพราะว่าเขาจะจัดหนักจัดเต็มเอาให้ไม่ต้องนอนกันเลยทั้งคืนอืมเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ พวกเธอจะจัดอะไรกันหรอ ดิฉันตามไม่ทันละหนึ่ง พอกลับมาถึงที่บ้านของมิจังแล้ว ทั้งสองคนก็ตั้งท่าเตรียมตัวจะเผด็จศึกกันอย่างเต็มที่ แต่ด้วยความที่เป็นครั้งแรกของทั้งคู่ เลยทำให้โคอิจิกับมิจังต่างก็เก้ๆกังๆทำตัวไม่ถูกกันไปหมด โคอิจิรีบเปิดก่อนโดยการอ้างว่าร้อน พร้อมกับถอดเสื้อออกอย่างว่องไว มิจังที่เห็นว่าโคอิจิเริ่มจะถอดเสื้อแล้ว เขาเลยกั้นใจถอดตามบ้าง โอ้ยไม่ไหวอย่าฝืนเลยลูกเอ้ย หลังจากถอดเสื้อผ้าออกหมดแล้ว ทั้งสองคนก็ต่างนั่งนิ่งเงียบไม่ยอมพูดจา โคอิจิที่ทนความอึดอัดเอาไว้ไม่ไหว รีบบอกก่อนว่านี่เป็นครั้งแรกของเขา เลยไม่รู้ว่าควรจะเริ่มที่ตรงไหนดี มิจังก็เช่นเดียวกัน เขาไม่รู้ว่าควรทำตัวยังไง เลยได้แต่นอนนิ่งๆไม่ยอมพูดอะไรสักคำเดียวอืมแบบนี้ก็ปิดไฟนอนเฉยๆไปเลยไหมจะได้จบๆ โคอิจิเห็นว่าถ้าเขาไม่เป็นคนเริ่มก่อน คืนนี้คงต้องนั่งมองหน้ากันอย่างเดียวทั้งคืนแน่ๆ เขาเลยค่อยๆเข้าไปหามิจัง แล้วก็โอบกอดมิจังเอาไว้แน่น พร้อมกับบอกว่าเขารักมิจังมากๆ อยากอยู่กับมิจังแบบนี้ตลอดไปเลย แต่คงเป็นไปไม่ได้ เพราะเขานั้นตายแล้ว เขาขอโทษที่ไม่สามารถทำอะไรให้มิจังได้เลย มิจังที่เห็นโคอิจิเริ่มจะร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่ด้านหลัง เขาเลยรีบหันกลับมาปลอบโคอิจิว่า เขาจะไม่มีวันลืมโคอิจิอย่างแน่นอน ต่อให้จะตายไปแล้วโคอิจิก็ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งในใจเขาตลอดไป เพราะว่าเขานั้นก็รักโคอิจิมากๆเหมือนกัน และก็จะรักไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะตายจากโลกนี้ไปเลย โคอิจิได้ยินก็ซาบซึ้งใจมาก เลยบอกขอบคุณมิจังที่เข้าใจ และคอยอยู่เคียงข้างเขามาเสมอ ตอนนี้เขาอยากมีช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดในชีวิตร่วมกับมิจังเป็นการส่งท้าย เขาเลยค่อยๆโน้มตัวเข้าไปจูบมิจังอย่างอ่อนโยน และค่อยๆใช้เวลาแห่งความรักร่วมกันทั้งคืน เพื่อเป็นการบอกลา และบันทึกไว้ในความทรงจำอันแสนล้ำค่าของกันและกันตลอดไป เช้าวันต่อมาโคอิจิที่ตื่นขึ้นมาก่อนมิจังเขาก็แอบมองหน้ามิจังด้วยความโหยหาพร้อมกับบอกขอบคุณมิจังที่ให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งในใจมาตลอดขอบคุณสำหรับปาฏิหาริย์ที่ทำให้เขาได้มีช่วงเวลาที่พิเศษกับมิจังอีกครั้งเขาไม่รู้สึกเสียดายอะไรอีกต่อไปแล้วโคอิจิค่อยๆลูบหัวมิจังด้วยความอ่อนโยนพร้อมกับบอกว่าเขารักมิจังมากๆและก็จะรักแบบนี้ตลอดไปพูดจบก็เข้าไปจูบมิจังด้วยความรักและถือว่าเป็นจูบสุดท้ายก่อนที่โคอิจิจะค่อยๆจางหายไปจากโลกนี้ตลอดกาลโอ้ยปวดตับเหลือเกินแม่เอ้ย Drama สุดตีนไปเลยส่วนมิจังหลังจากที่ตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็ไม่เห็นโคอิจิอีกต่อไปมิจังฝืนใจทำตัวเข้มแข็งและทำให้เป็นปกติที่สุดจนคุณพ่อของมิจังเดินมาเห็นพอดีทั้งสองคนเลยได้มีโอกาสพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจกันคุณพ่อรีบถามถึงโคอิจิว่าตอนนี้ยังมีคนเห็นเขาอยู่หรือเปล่ามิจังได้ยินก็ตกใจไม่คิดว่าพ่อของเขาจะรู้ความลับเรื่องที่โคอิจิมีร่างกายเหมือนศพด้วยคุณพ่อบอกว่าที่เขารู้นั้นเป็นเพราะว่าคุณแม่ของมิจังก็เคยมีร่างกายเหมือนกับโคอิจิมาก่อนตอนนั้นคุณพ่อมีความสุขมากถึงแม้ว่าคุณแม่จะมีร่างกายเหมือนคนที่ตายไปแล้วแต่คุณพ่อก็ไม่สนใจขอแค่คุณแม่คอยอยู่ข้างๆเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆก็พอโอ้โหเรื่องนี้มีอะไรให้พีคตลอดยันจบเลยเฟ้ยมิจังที่ได้รับรู้ความจริงเรื่องคุณแม่เขาก็สะกดกั้นอารมณ์เสียใจเอาไว้ไม่ไหวอีกต่อไปเขากั้นใจถามคุณพ่อไปว่าการที่คนที่เรารักจากไปในที่ไกลแสนไกลเราสามารถทำใจยอมรับเรื่องนี้ได้ยังไงคุณพ่อได้ยินก็รู้สึกเห็นใจลูกชายมากๆที่ต้องมาจมอยู่กับความเศร้าแบบนี้คุณพ่อเลยเดินเข้าไปใกล้ๆกับมิจังพร้อมกับเอามือขึ้นลูบหัวด้วยความอ่อนโยนพร้อมบอกออกไปว่าลูกน่ะไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองให้ทำใจยอมรับถ้าเสียใจก็แค่ร้องไห้ออกมาอย่าเก็บมันเอาไว้แล้วก็อย่ามัวแต่จมอยู่กับความเศร้าเราควรใช้ชีวิตให้ดีแทนคนที่จากไปเท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วมิจังได้ยินคำแนะนำจากคุณพ่อก็ถึงกับร้องไห้โฮออกมาเพื่อระบายความรู้สึกที่อัดอั้นออกมาทั้งหมดโอ้โหเปียกปอนไปหมดจะเศร้าไปไหนก่อนแม่ และแล้วเวลาก็ผ่านล่วงเลยมาห้าปีมิจังก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติในทุกๆวันตอนนี้เขากำลังเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยตามที่โคอิจิต้องการเมื่อถึงวันครบรอบการจากไปของโคอิจิมิจังก็มักจะเดินทางไปในที่ที่มีความทรงจำระหว่างเขากับโคอิจิเป็นประจำมิจังคอยอัปเดตชีวิตให้กับโคอิจิได้ฟังอยู่เสมอโดยการพูดกับสายลมหวังว่ามันจะพัดพาไปให้โคอิจิได้รับรู้วันนี้ก็เช่นเดียวกันเขานั่งเหม่อลอยคิดถึงโคอิจิในตอนที่เขาเคยมานั่งปิกนิกด้วยกันและนั่งเหม่อมองทะเลที่โคอิจิเคยเล่นและหวนนึกถึงช่วงเวลาที่โคอิจิได้จากเขาไปในวันนั้นร่างของโคอิจิถูกพบในพุ่มไม้ในสถานที่เกิดเหตุในความทรงจำของทุกๆคนเข้าใจว่าโคอิจิตายเพราะอุบัติเหตุและถูกพบช้าเกินไปเลยทำให้เสียชีวิตแต่ไม่มีใครจดจำช่วงเวลาที่โคอิจิได้ใช้ชีวิตในช่วงสภาพเป็นศพเลยสักคนมีแต่มิจังคนเดียวเท่านั้นที่ยังจดจำช่วงเวลาเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีและยังคงเก็บโคอิจิเอาไว้ในใจให้เป็นเบอร์หนึ่งของเขาตลอดไป โอ้ยจบแล้วจ้า จบแบบ sad สุดๆไปเลย เย้เย้เย้จบกันไปแล้วนะจ๊ะ กับเรื่อง Eternal Yesterday หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการ spoil กันนะ ส่วนเรื่องต่อไปจะ spoil เรื่องอะไรนั้น คอยติดตามช่องของไอเอาไว้ให้ดีๆนะคะ รับรองว่าสนุกและฟินไม่แพ้เรื่องนี้แน่นอนจ้า แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ไอขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน